เอาไปไหม
นี่ เอาไว้
ต้องตั้งไหม
เห็นแล้ว พอดีแล้ว พอดีแล้ว
พอตั้ง
แจ้งพอดี เดี๋ยว โอเคได้ปะ สวัสดีครับ แอคชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอีกแล้วครับ ที่ว่าผมกลุ่มซอยพาเซครับ ผมมีคนเดียวครับ กลุ่มซอยพาเซ
เอา
ว่ามันนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับย่ามนะ
เอาอยู่เลย เอา
นี่ครับ นี่ครับ เครื่องในหมูครับ นี่ครับ กับแกล้ม สุดท้ายครับ ทุกคน ทุกคนเห็นผมหมดแล้วนะครับ
มาครับพี่น้อง วันนี้ก็มากินไอ้ไส้ตันหมู ไส้ใยหมู ไส้ตันสิ ครับ ได้ไส้ตันหมูครับ พี่น้อง มาครับ เอาหัวหน้ากิน
กินดิบจังวะเนี่ย กินพวกมัน
ครับ นี่น้ำจิ้ม ของแท้ มาพร้อมเลยน้ำจิ้มนี่ครับ
แซ่บดีครับ แซ่บ แซ่บทุกอย่างครับ
กินไปกินไป ไม่ต้องบอกดู
มากินด้วยกันนะครับนะ มากินด้วยกันนะ
นะครับ นี่น้ำจิ้ม ห่อพร้อมแล้วหมดเลยอ่ะ
ห่อ
มากินจ้ะ น้ำจิ้ม นี่นะ เอา เดี๋ยวกูไป แซ่บๆ มานะ กินอย่างเดียวมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาทักทายนะครับ รถมอเตอร์ไซค์แล่นบนทางครับ เพิ่นเลยเหลียวเบิ่งครับ แก่ข้าวครับ
กินพร้อมๆ เจ้
ไส้หมูกินพร้อมเฮิม
ตำ
ใส่ผักนำ เอากิน
เอาเลยครับนะ มากินด้วยกันนะครับ นี่ เอาเลยครับ ไส้ตันหมู
ห่อผักครับนี่ ห่อผัก ใส่หมูห่อผัก จิ้มน้ำจิ้ม ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับ ไอ้หัวหน้าใส่ ห่อผักความ ผักกาด เอาแม่เพิ่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เว้ย เขาได้ต่อไป ไม่กิน
เดี๋ยว กินอยู่ เดี๋ยว
พามากินเดี๋ยวนี้บ่พามา นั่นนี่ ฮะ
เออ ก็ไปกินนั่นแหละ
เอา อยู่เข้าไป ห่อผัก ห่อพี่น้องมึงนะ ห่อพี่น้องมึงนะแม่
นี่ครับ อร่อยจริงนะ จิ้ม นี่ครับ อร่อยนะ สุดยอดเลยครับ
นี่ จานวิทย์ ดูไป ดูไป ถ่ายบ่ได้ของใจวิสัน ครับ เออ สมปุด
อร่อยนะครับ
กินเลย
ให้
นี่แหละครับ บรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาอยู่นอกทุ่งครับ อยู่เฮือนน้อยครับ อยู่บ้านไส้สวดครับ ทางนอกทุ่งครับ มาครับมา กินง่ายวะไหน นี่ครับ จุ่มน้ำจิ้ม
นี่ครับ นี่กับแกล้มตัวนี้นะครับ อร่อยนะ
ดื้อไว้
น้ำตาพาเราครับ เนี่ยที่เด็กๆ มาต้องร้องไปน้ำตาพาเรา รู้เขาว่าเขาไม่เธอ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป รู้เขาว่าเขาไม่เธอ ปล่อยมันไป มันไม่ชอบผู้ชายนะ ปล่อยมันไป นี่มีผู้ชายคนใหม่นะ ปล่อยมันไปนะ แค่นั้นน่ะ
ผู้หญิงไม่อึดไม่อยาก
ผู้หญิงแค่ไม่อึดไม่อยากนะครับ แค่นี่ในประเทศไทยนะ เอาคนไหนก็ได้ครับ เนี่ย ชีวิตเนี่ย ชีวิตของผมครับ ชีวิตของผมที่น้ำตาพระเล่าครับ โอเคเนาะ
กับแกล้มมันน่ะ ใส่กับแกล้มเข้าไป
กับแกล้มอย่างดี หัวตะกี้ คือแมงตาเราครับ โอเค
บอกอย่างนั้นละ ของเบิดก่อนบ่ได้กินน้ำแนวนี่นะ <laughs> เอ้า แซ่บตัวไหม เออ ห่อผักกาดนี่ไหม ลืมไปกินแล้วครับ สุดยอดอยู่ แซ่บอยู่ครับ เออ มาได้อ่ะ หัวหน้าทั้งหลังคุณ เบิ่งได้ไหม เออ หมดละ เอาไปจิ้มกินรส <laughs> นี่ห่อผักสีนะครับเด้อ เขาทาเลย ผักสด เข้ากันเลยผักสดเนี่ย
อร่อยจริงครับ อร่อยจริงๆแซ่บ
โอ้
แซ่บครับ แซ่บครับ
เออ แซ่บอีหลีบ่ได้
แซ่บครับ
เอ้ย แซ่บอีหลีบ่ได้
แซ่บได้ไง
แซ่บอีหลีเนาะ
ดูมันแซ่บเนาะ
นี่ไหม
เออ
เบิ่งหนังไว้พร้อมครับ เอาละครับ มื้อนี้ครับ ทักทายพี่น้อง ผมมาปลาควรแล้ว เจอไหมครับ เอา แล้วมื้อนี้สวัสดีครับ เอา บันกัน หัวหน้าช่วย เอาเจ้า เอาเจ้าเปียงนี่ เอานี่ ได้พี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ว่านี่ เอาเจ้า เอา โอเค ครับผม
ครับ